และยังมี อยู่หลายระดับ เรื่องที่ด่าอย่างสุภาพที่สุดเยือกเย็นที่สุด แทบจะไม่รู้สึกทีแรกนั่นก็เราก็เรียกว่าด่า และบางทีเราก็ใช้คำที่ประหลาดประหลาด ใช้คำว่า เทศ คือถูกเทศกันใหญ่แล้ววันนี้ก็ไม่มาถูกด่า เมื่อเจตนาดีเจตนาร้ายเจตนาก็เรียกว่าถูกเทศ บิดามารดาก็ยังเป็นอย่างนี้ ถึงแม้จะใช้คำว่าถูกดุมันก็อยู่ในพวกที่ถูกด่า ครูบาอาจารย์ก็มีดุอยู่ตลอดเวลา บางทีก็ ด่าเลยไม้เรียวนี่ คือว่าตีอะไรลงไปเลย จะเรียกว่าเป็นการประทุษร้ายหรือไม่ก็ลองคิดดูดีๆ นี่เพื่อนที่รัก อย่างยิ่ง มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า การด่า เพราะยังเป็นปุถุชนอยู่มันก็มีเวลาโกรธ และบางทีถ้ามันพูดไม่รู้เรื่องกันนักมันก็ต้องด่าอยู่ดี เพื่อนบ้านทั่วๆไป ด่าเปล่าๆฟังดูดีมันต้องมีส่วนบกพร่อง ของคนที่ถูกด่า เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันเพราะคนนั้นไม่ดูตามาตาเรือไม่ดูให้ดีไปทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ชอบ มันก็ถูกด่า คนบ้านใต้เรือนเคียงกันก็มักจะด่ากันโดยวิธีต่างๆอย่างนั้นอย่างนี้ มันมีการกระทบกันเรื่อย แม้แต่ศัตรูมันก็ด่าแน่นอน แต่ว่ามันก็ยังมีส่วนที่ระบุโทษ ที่เราควรจะรับฟัง บางทีก็ด่ากันอย่างศัตรูในหน้าหนังสือพิมพ์ พิจารณาดูก็เห็นว่ามันมีส่วนที่ระบุโทษ ที่ผู้ถูกด่าควรจะพิจารณาดูให้ดีๆ คือว่าเปลี่ยน คำด่าให้เป็น คำชี้ขุมทรัพย์เสียให้ได้ คนที่เขามีบุญมีกุศลมีปัญญาเนี่ยเขาสามารถจะ เปลี่ยน ลูกศร ที่ยิงมาเป็นไฟให้กลายเป็นน้ำได้ ยิงมาเป็นอาวุธเป็นหอกเป็นดาบให้กลายเป็นดอกบัวไปได้ในเรื่อง นิยายโบราณ ไปหาก็ ไปประณามที่มันเป็นเรื่องหลอกเรื่องโกหกแต่ก็มีความหมายอย่างนี้ก็ได้ เมื่อคนหนึ่งสาดไฟมาคนนี้มันทำให้กลายเป็นน้ำไปจะได้ เพราะอะไร เพราะมันรู้จักไอ้สิ่งนี้ดี รู้จักการด่าดีรู้จักผู้ด่าดีว่ามันคืออะไร จะดูข้อที่ว่า พระพุทธองค์ท่านทรงทำอย่างไร มีพระพุทธภาษิตที่ตรัส อยู่ หลายหลายข้อแต่ข้อที่น่าสนใจที่สุดก็คือที่ตรัสกับพระอานนท์ ว่าดูก่อนอานนท์ เราไม่พยายามจะทำกับพวกเธอ อย่างทนุถนอม เหมือน พวกช่างหม้อ ทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ ถ้าคุณไปที่โรงปั้นหม้อ เห็นว่าช่างหม้อเขาจะ ทำอย่างระมัดระวังประคับประคองกับหม้อที่มันยังเปียกอยู่ ที่จะต้องเอาไปผึ่งไปตาก คือทำอย่างทนุถนอม แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเราจะไม่ทำแก่พวกเธออย่างทนุถนอมเหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อ นี่หมายความท่านมีหลักอย่างไร ก็ลองคิดดู แล้วทีนี้ท่านก็ตรัสชัดว่าดูก่อนอานนท์เราจะขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด เราจะชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด จงฟังคำว่าไม่มีหยุด ชี้โทษ ปวัคขา ขนาบ นิไคหะ นิไคหะที่ยังบางทีก็ต้องแปลว่าด่าหรือข่มขี แล้วใครมีแก่นคนนั้นอยู่ ใครไม่มีแก่น คนนั้นก็ไป โยสาโรโสทัสสติใครมีแก่นคนนั้นก็อยู่ ไม่พอทนได้ ส่วนคนที่ไม่มีแก่นมันก็โกรธเสียมันก็ไป นี่แสดงว่าท่านกล่าวคำที่มันเฉียบขาด ใครทนคำขนาบทนคำชี้โทษซึ่งจะทำไม่หยุดไม่หย่อนแล้วก็ไม่ทนุถนอมนะ ใครทนได้ คนนั้นอยู่ นอกนั้นก็ไป นี่ประมวลดูแล้วก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านได้ทรงวางหลักว่าอย่างไรในเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้ถ้าดูกันเปรียบเทียบกันดูแล้วมันผิดกันไกล ครูบาอาจารย์กล่าวสักนิดมันก็ไม่ได้ มันก็โกรธมันก็ด่าครูหรือมันก็ เล่นงานครูยิ่งอย่างเดี๋ยวนี้แล้วมันก็ต้อง รวมหัวกันเดินขบวนด่าครูไล่ครู ไม่ยอมอดทน ขอให้เราที่บวช ในศาสนานี่รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านมีหลักอย่างนี้นะ ขนาดแล้วขนาดอีกชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด คำนั้นจะเป็นคำด่าหรือไม่ ทีนี้ก็ลองฟังดูคำที่ท่านตรัส ตรงไปยังในคนทุศีล คนเลว มีมากมายเหลือเกินนับก็เป็นสิบสิบแห่งอะ แล้วสำนวนก็เหมือนกันนะ มันเป็นคนทุศีล ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมดา เดี๋ยวนี้ว่าโกรธแล้วก็ต้องพูดว่ามัน ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ใช้โวหารคนธรรมดา อย่างนี้ก็ใช้ว่าคำว่าเขา หรือภิกษุนั้น แต่ถ้า ใช้สำนวนโวหารธรรมดาไม่มีกิเลสที่ยึดถือมันก็ต้องพูดออกมาว่ามันนั่นแหละ มันเป็นคนทุศีลนี่มันด่าเท่าไหร่ ท่านในธรรมวินัยนี่ในภาษาธรรมวินัยนี่ก็ถือว่า ด่าอย่างยิ่งนะเพียงเท่านี้ มีความเป็นอยู่ลามกมันเป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่ลามก ไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตัวเอง นึกแล้วก็เกลียดชังตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าสมณะ ไม่ใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าใน เน่าข้างในแล้วก็ปีกแฉะ มีความหมักหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย หลับตามองดูภาพพจน์อันนี้ บ่อที่เทขยะมูลฝอยอย่าง มากมายกว้างขวางอย่างสมัยโบราณนะมันหมักหมมอย่างไร ยังมีคำสรุปว่าทุกคนควรขยะแขยงไม่ควรสมาคมไม่ควรคบไม่ควรเข้าใกล้ นี่สำนวนอย่างนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นสำนวน เกินกว่าที่เพียงชี้โทษ ระบุโทษมันเป็นคำด่า ในกรณีที่ตรัสอัคคิคันธูปมสูตรเนี่ย ทำให้ภิกษุ60รูป อาเจียนเป็นโลหิต ทำให้ภิกษุ60รูป หนีไปสึก สึกอย่างครั้งพุทธกาลนะคือไปเลยไปไม่ใช่มาทำพิธีสึกนี่ แล้วให้60รูปเป็นพระอรหันต์ ในคำด่าคราวเดียวกันที่เดียวกันด้วยจำนวนอย่างนี้ ก็ตัดที่โทษอะไรเรื่อยๆมาเกี่ยวกับ ภิกษุ หลงไหลละโมบโลภลาภในลาภสักการะอะไรต่างๆ ถ้าสำนวนอย่างนี้มันก็เห็นชัดอะไรสำนวนคำด่าอย่างสุดเหวี่ยงที่พระในสำนวนของพระอริยเจ้าหรืออริยวินัย แล้วก็มันมีผลดูสิ พวกหนึ่งเป็นพระอรหันต์พวกหนึ่งอาเจียนเป็นโลหิต แล้วก็พวกหนึ่งก็หนีไป นี่คือข้อที่พิสูจน์ได้ว่าใครมีแก่นคนนั้นอยู่ ใครไม่มีแก่นคนนั้น ก็ไปตามเรื่อง